หญ้าปากควาย สีแดงแดง ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเจอนี่แหละ พอดีเห็นกระแสไม้ด่างหรือว่าไม้หลายสีกำลังฮิต เลยเก็บ ไว้ในคลิปเป็นที่ระลึกซะ ยากที่จะได้เห็นของแปลกๆแบบนั้น แปลกยังไงดูนี่นี่หญ้าปากควายปกติทั่วๆไปสีเขาก็จะเป็นแบบนั้น ควาย จะกิน <coughs> คู่ๆกับ หญ้าแพรก เพราะมันจะเกิดอยู่ตาม ท้องนาหน้าแล้งอ่ะ เอาควายไปเลี้ยงสมัยก่อนก่อน ก็จะมีควายกันก็ ควายมันก็จะกินหญ้าอยู่ ส่วนมากก็สองชนิดหญ้าแพรกกับหญ้าปากควาย หญ้าแพรกมีชื่อแล้วหญ้านี่ไม่มีชื่อมั้ง เคยเรียกซะหญ้าปากควายเขา มันกอใหญ่นะ ดินดีๆนี่เคยเดินผ่านนี่ ตอนเป็นดอกสูงถึงเอวเลยอ่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกละ แพง ไม้หลายสีไม้ด่างไม้เผือกอะไร <laughs> เห็นแล้วโอ้โหไม่ไหววะ ถ้าไม่ ถ่ายคลิปเก็บไว้นี่ มันเป็นพืชล้มลุก หน้าแล้งเขาก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะตายก็ว่าได้แต่มันไม่ตายจริงอ่ะเหลือเง่าเหลือหัวเขา โดนฝนก็ขึ้นมาใหม่ กลัวมันจะไม่เหมือนเดิม อยู่ในความทรงจำ อยู่ในคลิปของช่องจอยจ้อยพุงกลมๆแล้ว แต่ต้นนี้ ถูกใจจริงๆอ่ะ แดงทั้งต้นเลย พวกนี้ไม่เท่าไหร่ ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆมีอะไรดีๆแปลกๆมาฝากท่านผู้ชม อยู่เสมอมิได้ขาด หากท่านผู้ชมชมแล้วชอบอกชอบใจ หวังจะให้กำลังใจแก่ช่องนี้ เพียงแค่ กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ แค่นี้ เจ้าของช่องจอยจ้อยก็ชื่นหัวใจแล้ว เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า จะหาอะไรดีๆแปลกๆมาฝาก <coughs> โชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆ สุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆคน